นี่ทุกคนเฮากะใส่เครื่องเคียงอบไว้เลยเนาะทุกคนเนาะ
นี่ไปล้าง
มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าน้องโบน่าไปไสน้องสาวไปไสคือบ่เห็นออกคลิปนำเลย ที่เห็นนั้นมิดหายไปเนาะมื้อนี้ก็ได้คำตอบเพราะว่าน้อง สบายดีกับสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อมาพบกันอีกแล้วกับน้องปานีสาวลาวชาแนล มื้อนี้น้องปานีมาเข้าครัวอีกแล้วเนาะทุกคนน้องปานีสิพาพี่ เอฟ ซี มาเฮ็ดอบกระต่ายป่าเนาะทุกคนเด้อมื้อนี้ได้อาหารป่าเนาะเฮ็ดอบกระต่ายป่าเนาะทุกคน น้องปานีก็เกี่ยมเครื่องเคียง ตอนนี้น้องปานีค้างหม้อขึ้นแล้วเนาะทุกคนค้างขึ้นแล้ว น้องกันนี่ก็เลยมาเปิดคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนแลงเด้อ ตะเวนเกี่ยมตกดินแล้วเนาะ มื้อเช้านี้แม่เพิ่นไปตลาดเนาะก็สิได้ซิ้นกระต่ายมาเนาะทุกคนกระต่ายป่าก็สิมาเฮ็ดอบเนาะมื้อนี้เนาะ น้องโบน่ากำลังล้างถ้วยอยู่เนาะตอนนี้ทุกคน น้องปานีกับน้องโบน่า น้องโบน่าเฮ็ดหยัง
ล้างตัว
น้องโบน่าล้างถ้วยเนาะ น้องโบนี่น้องโบน่าเลิกมาเลิกแต่โรงเรียนนะทุกคนก็เลยมาล้างถ้วยล้างจาน คนดุเนาะ
เจ้าจะมาสว่าง
คนดุแม่นบ่น้องเพิ่นเลิกมาแต่โรงเรียนน้องเพิ่นก็สิมาล้างถ้วยเนาะทุกคนมื้อนี้เฮ็ดเวียกเรือนเด้ซ่า
ไปละ
เลิกโรงเรียนมาแล้วล้างถ้วยบ่เดือนนี้ได้ที่หยังเดือนนี้เรียนเก่งบ่เดือนนี้เสังได้ที่หยัง
อันนี้สิ่งในที่สอง
โอ้เสังได้ที่สองเรียนเก่งแท้ ยังนุ่งชุดนักเรียนเลยเนาะแพแดงก็ยังบ่แก่ซ้ำเนาะ ยังนุ่งชุดนักเรียนมาล้างถ้วยอยู่เลยนุ่งสิ้นอยู่เลยเนาะเสังได้ที่สองเรียนเก่งเนาะ
ตอนจะไม่ต้องเขา
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอบกระต่ายก่อนเนาะทุกคนเนาะแม่เพิ่นเฝ้าอยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน ว่าเป็นจั่งใดแหน่
ใช่
แม่กับน้องสาวเนาะสบายดี เอฟ ซี แน่
สบาย
ลืมซื้อน้ำมาแล้ว
สบายดี อ่ะ สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่พี่ เอฟ ซี เนาะแม่เพิ่นก็อายกองกับน้องสาวเนาะ มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าน้องโบน่าไป
ได้ยังไปล้างถ้วย
มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าน้องโบน่าไปไสน้องสาวไปไสคือบ่เห็นออกคลิปนำเลย ที่เห็นนั้นมิดหายไปเนาะ มื้อนี้ก็ได้คำตอบเพราะว่าน้องเพิ่นไปโรงเรียนเนาะทุกคน วันเสาร์วันอาทิตย์จึงได้ออกกองนำเอื้อยเนาะ น้องเพิ่นไปโรงเรียนตอนนี้ก็ยังนุ่งเสื้อขาวอยู่เลยนี่ทุกคน <laughs> ล้างถ้วยเนาะยังนุ่งเสื้อขาวอยู่เลย กับแม่วันนี้น้องสาวเนาะ เพิ่นล้างถ้วยยังบ่แล้วซ้ำทุกคน <laughs> เดี๋ยวน้องปานีสิมานั้นให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อบกระต่ายป่าแม่เพิ่น นี่ทุกคนเฮากะใส่เครื่องเคียงอบไว้เลยเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้แม่เพิ่นโชว์ฝีมือเนาะทุกคน แม่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดอบเนาะ เข้าครัวแต่ว่าเข้าอันนั้นเข้ามาเบิ่งแม่เนาะ มื้อนี้แม่เพิ่นเฮ็ดเมนูอบให้กิน อากาศก็บ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้ <laughs> หนาวบ่
ฮ้อน
ร้อนๆแม่เพิ่นว่า หน้าแม่กับลูกสาวคือเดียวเลยเนาะ แฝด <laughs> คล้ายๆเดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งน้องโบน่าล้างถ้วยเนาะ ล้างยังบ่แล้วอยู่ป่านนี้ อืม ยังบ่แล้วบ่สาวโบ ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวอบก็สิสุกแล้วตอนนี้นะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราสิซิมก่อนเนาะ ซิมกันว่ารสชาติเป็นจั่งใด
สบายดี มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดข้าวกับปลาชนเผ่าม้งกินกันเด้อ อันนี้เอื้อยกับน้องชายตำเนาะ
<coughs>
ตำแล้วแล้วเราก็
โอ้ยสมัครเลย
มาปั้นๆเป็นก้อนกลมๆ ใส่ใบตองที่เราลนไฟไว้แล้วเนาะ ปั้นตำเข้ากันให้มันเป็นก้อนแบบใดเอาไปยัดตู้เย็นค้างคืนแล้วมันก็จะแข็งแบบนี้ แล้วเราก็จะนำเอามาซอย ซอยแล้วแล้วก็เราก็จะเอาไปจืเนาะ ใส่กระทะข้าวคั่วน้ำตาลใส่เด้อ แล้วก็
นึ่งข้าวไปพร้อมเนาะ
นี่
นึ่งข้าวพร้อมแล้วก็เฮ็ดอบพร้อมเนาะทุกคนเนาะ
กรอบนอกนุ่มในเนาะ
ตอนนี้ก็มืดแล้ว
แซ่บแฮง จ้ำด้วยนม
เดี๋ยวถ้าให้มันสุกแป๊บหนึ่งเราสิเอาผักหอมลงนี้ ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราเสียผักหอมลงเลยทุกคนนี่ขลนเลยวันนี้
ไก่อันนี้อย่างจะสามตัว
ผักหอมลงแล้วนะทุกคน
เขาก็นึกว่าหาโต
บัดนี้ก็ขลนขลนเลย
เปียไก่ดำมันก็บ่เห็นน่ะ ใช่หอม หอมฟุ้ง
สบายดี
เดี๋ยวถ้าผักหอมสุกเราจึงปรุงเนาะ นึ่งข้าวไปพร้อมนะทุกคน นึ่งข้าวค่ำเลยมื้อนี้ ตอนนี้สุกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราปรุงเลย นี่แกงเราเดี๋ยวค้างน้ำก่อน เดี๋ยวถ้าหวดข้าวสุกเราก็สิแต่งข้าวกินแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนอบเราอบแล้วแล้วเนาะ สีสันกลิ่นหอมขนาดเลย โอเคทุกคน ตอนนี้แกงเราก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราถ้าให้หวดข้าวสุกแล้วเราก็สิกินข้าวแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ยังนึ่งข้าวข้าวยังบ่สุกซ้ำเนาะ ยังค้างหวดข้าวอยู่เลย นึ่งข้าวค่ำนะมื้อนี้ ตะเวนตกดินแล้วนี่ นึ่งข้าวอยู่ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนซวยข้าวเลยเนาะทุกคนเนาะ
เจียวมาสักก่อน
ข้าวเราก็ซวยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ ข้าวใหม่ขาวขาวเนาะ นี่อบเราก็แล้วแล้วเนาะทุกคน แล้วก็สิมีผักกับ แล้วก็แจ่ว โอเคเด้อทุกคน เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเด้อทุกคน มาแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเนาะ
ไปไป
ลากองแน่โบนา
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็น <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานีเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนเนาะทุกคน สบายดี สบายดีโบนา